นี่นะครับ ดูเบ็ด เบ็ดปลา
เบ็ดปลานะ ไม่ใช่เบ็ดอะไรฮะ
ปลาครับ เนี่ยคนดู
มา
คนเคยรอเมื่อ พ.ศ. ที่แล้ว
ครับ
แต่ในเพจจะเป็นปีที่แล้ว มันซ้ำกัน เลยเอาปีที่แล้วเลย ไม่เอาแล้ว พ.ศ.
ปีที่แล้ว
ก็มีคนตั้งก่อน โอ้ น่าจะโดน
โดนกิน
มันติด ติด
โอ้ อะไรเนาะ
ถูกไหม
กินเหยื่อหมดแล้ว
กิน นึกว่าแต่โดน
พลาดเลยครับ
ถูกปลาใหญ่เนาะ
พลาดเลย
มา ต้องมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ดูกันยาว
ๆ ยังเหลืออีกหลายคัน
เหลืออีกคัน หลายคันนะครับเป็นคันเบ็ดนะ
หลายคัน
ไม่ใช่คันรถ คนละคัน
คนละคัน
เดี๋ยวงวดหน้าได้รถเบนซ์
รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1 นะ ไม่ใช่ว่าสองตัวซื้อไม่ได้นะ <laughs> สองตัว ถ้าถูกจะซื้อรถว่างั้น ซื้อรถได้ยังไง ถูกสองตัว
นี่ดิ้นใหญ่เลยนี่
เอาดิ้นแล้ว
โอ้ นี่
น่าจะตัวใหญ่ครับ น่าจะตัวใหญ่ โอ้ ดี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  จับดีดี จับดีดี อย่าให้มันหลุดเด้อ ปลาค่อ ปลาค่อครับ นี่
หมาน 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 หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้ม เขาเรียกหนึ่งแต้มเหรอ เราอย่าว่าหนึ่งแต้ม ว่าหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
เออ นี่ หนึ่งแต้มนี่เขาพูดกันเยอะแล้ว
พูดเยอะแล้วเนาะ
เอาไอ้ที่ใส่
เทออกเลย
เหยื่อเทออกเลยเหรอ ใส่ในนี่เหรอ
ใส่นี่แหละ มันก็กินเหยื่อด้วยกันแหละ ไม่เท่าไร มันกินด้วยกัน
นี่เอามา ว่าเอามาแล้วไม่ถูกไม่ใช่นะ มันถูกอยู่แล้ว มันจะไปไหน
จะไปไหนเสีย
เออ ไม่คงไม่เคล็ดอะไรหรอก อย่าไปเชื่อนะครับ ไม่ใช่โบราณนะ โบราณก็ไม่เชื่อหรอก ถูกหมดแล้ว
ถูก
ถ้ามันถูกนะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
นะ บางนาก็มีข้าว มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้า
นี่ครับ
ว่าปลาไปเฝ้า
ได้แล้วตัวหนึ่ง หนึ่งแต้มเขาว่าเนาะ แต้มก็แต้มวะ <laughs> ไม่หนึ่งตัว
เงียบ
เงียบนะ อุตส่าห์พูดมาตั้งดังว่าเงียบ
มันได้ยิน
อ๋อ มันกินเหยื่อ มันกินเหยื่อ
เออ
กินเหยื่อนะ เหยื่อได้ตัวหนึ่งได้ต้มแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก็หุงข้าวแล้ว
<laughs> ได้หนึ่งต้ม
ต้มแล้ว
ใส่ใบมะขามเยอะๆ
ใส่ใบมะขาม แล้วก็ใบกะเพรา
อืม
เกลือพริกก็มีแล้ว อยู่ในต้นเก็บใส่เลยใส่ทั้งท่อน
อ่า
ทั้งเม็ด โอ้ มด โอ้มดนะครับ สระน่าจะตัว
ตัดจะใส่นะครับ
สระนี้ยากหน่อยเอา
โอ้ย
ปลาไหล
ปลาไหลมา
<laughs>
ปลาสาหร่าย กินซะหมดเลย ไม่เหลือ
นะครับดูกันยาวๆนะครับ เราไปลุ้นกันอีก เดี๋ยวเราก็จะลงบอกว่าโอ้ตัวใหญ่
อืม
ที่จริงไม่ใช่หลอกท่านผู้ชมนะครับหลอกท่านผู้ชม
นั่น
อันนี้ครับกลางคลิปนะ <laughs> 4 นาทีแล้ว
ต้องไว้ใส่เบ็ดให้จมน้ำ เพื่อกัดเพื่อลุ้น
อะไรกันล่ะ ไหนเนาะ
โอ้น้ำไหลดี
น้ำไหลไฟฟ้า ครับดูน้ำนะครับ ไม่ได้ต่ออะไรเลย
โอ้
ใส่แต่เบ็ดอย่างเดียว
ตรงนี้ โอ้ยหมดคือกัน
หมด ไม่เหลือแล้ว
อืม
เพราะว่าปลาไอเหยื่อมันตัว เล็กนะ ตัวใหญ่ๆหัวนะ
คือกันอืม
แต่ที่ได้ปลาช่อนตัวเท่าแขนนะครับ พอได้กิน
อืม
พอก็แกล้มนะครับแกล้ม
พอได้แกล้มครับ
ข้าวกินกับเกลือ ไปกินมาม่าซื้อไปแล้วมาม่า
กินข้าวกับเกลือ
โอ้ นึกว่าแต่ปลา น้ำแห้ง ไหน
เอา
ใส่ไว้ตรงไหนนั่น
แล้วทำไมเบ็ดเรามันไม่กินมันลอยเสยวะ
เอา
เอาไว้นั่นก่อน
ตรงไหนเบ็
มันลอยเสยปลาช่อนมาฝั่งนี้
ดไว้ไหน
ดูเมื่อกี้แค่บุญไหลๆเดี๋ยวมันต้องไปฝั่งนู้นอีก
โอ้มันกระโดดมันลงมา ครับ
มัน
สั้นๆหน่อยครับเพราะว่า ถือ โทรศัพท์เดินด้วย
ฝั่งนี้เหมือน มันดึง
ดินไหม มันดึง กินเหยื่อ
ไป โอ้ทุก
ถูกอยู่ถูกอยู่
โอ้คุณหมอคุณหม้อโอ้ย
โอ ตัวโอ้ปลาพยาบาลนะครับ
คุณหมอ คุณหมอคุณหมอครับ
พยาบาลอวบนะฮะเอ้าตัวอวบเลย
โอ้ สาสวยด้วย คุณหมอสวยด้วย
พยาบาลสวยนะครับ นี่ต่อใกล้
อืม
ใกล้โรงพยาบาลพอดีเนี่ย พอได้ต้มอยู่ สดแต่น้ำนะครับ เอาฝนหยด ได้สองตัว พอลุ้นพอลุ้นอีก เหลืออีก เยอะอยู่ เบ็ดเราไม่ได้เอามาเสริมนะครับได้แค่นี้ ถ้าเยอะขี้เกียจเดิน
อันนี้ก็เยอะแล้ว
อันนี้ก็เยอะแล้ว ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยหนุ่มๆ เดี๋ยวนี้ก็หนุ่มเหลือน้อย เลยเดินยาก ใส่ไว้รกๆหน่อย
ปลามันชอบเบ็ด
ฝั่งนี้ไม่มีว่ะ
ไหนวะ
ฝั่งไหนใส่เองลืมเองโอ้
โอ้ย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 ดิ้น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 
ดิ้นอีกแล้วนะครับ
โอ้
ปลาช่อน
โอ้โหโอ้โห
นะหลุดซะมั้ง
โอ้โห
โอ้นี่นะครับปลาช่อนตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับโอ้โห
โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่เหลือเกิน
เกือบเท่านิ้วโป้
ดีมันใหญ่กว่านิ้วโป้
ใหญ่กว่าหน่อยนี่นิ้วโป้ขานิ้วโป้ตีนเนี่ยเขาเรียก กินเสลึกเลยดีนะมันอยู่ให้
อืม
มันไม่มีแรง แต่ตอนนั้นเบ็ดหักเลยโอ้หัวกิน ขนาดนั้นเลย
โอ้โหอสลึกเด้อ
ไม่เป็นไร น
อืมี่ อื
หมานมานอามานอปานเลยเอา
ม หมานหมาน
อยู่แล้วฝนตกด้วยครับฝนดินอย่างเงี้ยฝนตกคืนนี้ถูกแน่นอนโอ้ยุงกัดกำลังถ่ายยุงกัดอีก
อืม
โอ้
ยุงก็เยอะ
ยุงก็เยอะเว้ยเสื้อก็ไม่ได้ใส่แล้วนี่
แน่
นี่
มือกล้อง
โอ้ น่าดู มือขมังเวท ใส่เหยื่อ
อืม
เรียกเหยื่อไส้เดือนเนาะ
ไส้เดือนไส้เดือนครับ
เหยื่อไส้เดือน
ภาษาลาวคีตะโลย
โอ้ขี่ตะโลย
คีตะโลย
เอ้ย ดีไม่ขี่ไปเรื่อย
ปลาสวยเลิงเลย
ๆเลย เอาตรงนี้มีไหม
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
โอ้
ยัง โอ้เงียบ
เงียบกริบนะครับ
ว่าแต่
นี่นะดูข้าว สูง ท่วมหัว ไอ้ตรงนี้เป็น ป่า มืดตึ๊บ น่ากลัวนะนี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นบลู อ้าว
โคน
โพน
บลู
เว้ย อะไรวะแวบ นู่น อ๋อแมงหิ่งห้อย
หมดแล้วหมดแล้วถอย
ถอย ไปทางไหนทางนี้
ตรง ทางนี้
นะครับ
ยังมีอีกครับยังไม่จบ
ยังมี นี่เราถ่ายมา8 นาทีแล้วครับโอ้เอา10 นาทีพอ เราได้แค่3 ตัวแล้ว
นี่บึงปลานะโอ้ยมันไปแล้วเบ็ดก็อยู่ตรงนี้
โอ้มันไม่กินเบ็ด
มันไม่กินโอ้ยเหยื่อมันอยู่ข้างบนโอ้ย
อ้าวมันก็ดีดขึ้นเนาะ
งานเข้า
เอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวมาเจอกันแน่
มันกินแล้วดีดขึ้นนะ เดี๋ยวดูสิมันถูกไหมนี่ โอ้ เงียบกริบเลย ไม่เห็นมี
คุณครู
คุณครู คุณครูแล้วทั้งหมอทั้งอะไรอยู่ในนี้หมดเลยครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ปลาหมอนะ คุณครูก็ใส่ไว้ โอ้ ลื่นเกือบล้มนะครับ นี่ไอโฟน 18 นี่ก็ตกน้ำนี่เสร็จเลยนะ ซื้อใหม่เลย รองวดหน้านะเนี่ยจะซื้อได้อะ
เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว นั่น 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 ถึงไหมไปแล้ว
เอาไม่เอามีดมา
โอ้
เอา จับ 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 จับเลย จับเลย
ลบแล้วใช่ไหม
เออ นี่ นี่มันเข้าในนี่ นี่ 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 เอาเลยครับ เอาเลย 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 จับเลยสองมือ จับปลาสองมือเขาว่า
โอ้ย
เอา
ไม่ทันมัน
นั่น
มันไปแล้ว
โอ้ย นึกว่าแต่โดน เออ
ไม่ทันมัน
ไม่ทันมันเลย เร็วนะครับ โอ้ย
ฝั่งนี้น้ำแห้ง
เขาเปิดลงไปนู่นเนาะ
โอ้ย ดิ้นใหญ่เลย
อะไร
คือ 3 นิ้ว 4 นิ้วที่นี่
3-4 นิ้ว หลุด
หลุด เล็กกระติดเดียว
เออ
เล็กเกิน
ตัวเล็กไม่เอาครับ ปล่อยครับ
ปล่อย
เลี้ยง นี่แมงอะไรร้องนี่ แมงกีซอน
ซอน
เฮ้ย
โอ้
แมงบินเข้าจมูก
เกือบไม่มีแล้ว
อาเช่เลย โอ้ แมงอะไรบินเต็มเลยนี่ แมงกลางคืนนะครับ
บรรยากาศ
แค่นี้แหละ
โอ้ นี่จม จม
อะไรจม
โอ้ย ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ ดูเอา นี่ใหญ่สุด
โอ้ย ดึงมันดึง
นี่ ต่อไว้เลยเป็นไร เอาขึ้นทำไม
ไว้เลยวะ
เออ มันตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาไว้เลย เอาถอดออกจากไอ้นู่นน่ะ เอ้ย
เอาให้มัน
โห ใหญ่จริงนะ
เอาเหล็กไปหาใหญ่แล้ว
เออ ตัวใหญ่จริงครับ ตัวนี้ <laughs> เฮ้ย ตกใจหมดเลย ยิ่งดูขึ้นสูงยิ่งใหญ่นะ <laughs> เนี่ยมีดึงมีดึง
โอ้ย
น้ำมันตื้นไหมนี่แถวนี้นี่
น้ำตื้นแห้งหมดเมื่อกี้เยอะ
นี่ต้องนู่นลงไปทางนู่น เพราะว่าเขาเบ่งออกแล้ว เพราะว่าไอ้มันท้องแล้วนี่ไง
โอ้ ท้องแล้ว โอ้มาใส่ครั้งแรกปุ๊บก็ท้องเอาเลย
ท้องเลยมาครั้งแรกท้องเลยโอ้เร็วแท้
โอ้มันเร็วแท้
โอ้ปลามันหากันกลางคืนเอ้ยไม่ใช่อยู่ข้างบน ใส่แล้วลืมหมด
โอ้ยสงสัยมันหลุด อืม
กินนี่น้ำเยอะอยู่นี่มันหากินในนี้แหละ
เอาซะหมดเลย
ตัวนี้ก็เหลือเฟือจกบกแล้วครับนี่ ปลาพยาบาลกับ
อืม
ปลาช่อนนี่ก็ กินสองคนไม่หมดแล้ว เหลือก้างแล้วแหละ
นี่โอ้อันนี้เข้าล้ม
โอ้เอา ตัวนี้
ไปทางไหนวะ
มันไปทางไหนเนาะอุ้ย
โอ้โหดิดิโอ้โหใหญ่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 
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ดึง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  ดึงดีๆดึงดีๆนะครับตัวนี้ตัวใหญ่แท้นะครับของแท้
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ของแท้ของแท้ อย่าให้หลุดเด้อ
โอ้ โห
อย่าให้หลุดเด้อ เอาดึงออกมาเลย เร็ว
โอ้โห
โอ้โห นี่แหละครับ
นี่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 มัน้
ของแท มัน
นี่แหละมัน
นี่
โอ้
นี่
นี่
ตัวจริงนะครับเสียงจริง
เดี๋ยวจับหักคอมันก่อน มันสิดิ้นหนี
นี่ ได้ค่ากับแกล้มเลยครับ
โอ้โห อัพ โอ้โห อยู่สลึกเลย
ถ้าไม่ลึกนะมันไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่
อู้ตรงนี้มันอยู่ข้างบนนี่เองมันลงไม่ได้เนาะ
จัดไป
นี่ครับ
โอ้ เดี๋ยวเจอ
สี่แต้มนะเรียกเป็นแต้มอีกแล้ว
เป็นแต้มอีกแล้ว
<laughs> ตามเขานะครับเราไม่เคยใส่เราไม่เคยตกเบ็ด
เราใส่เบ็ดอย่างเดียว
เราชักว่าวอย่างเดียว
แหม
<laughs>
ออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ตกเบ็ดไม่เป็นด้วยผู้ชาย ว่าจะถ่าย10 นาทีเองนี่ได้ ตรงสุดท้ายนะครับ หมดแล้วใช่ไหมนี่
ยังเหลือสองสามอัน
อ๋อ ยังมีลุ้นนะครับ
ยังลุ้น ปลาช่วงนี้น่าจะอยู่ที่สูง
อยู่ที่สูงมันหากิน เราก็ถ่ายมั่วพูดไปมั่วอย่างนั้นแหละครับ ดูได้ก็ดูนะครับ เดี๋ยวตอนคลิปจะลงหัวข้อว่า ได้ตัวใหญ่ช่วงสุดท้าย นี่ คนต้องดูแน่นอน
เนี่ยมัน
เนี่ยถ่ายไปด้วย <laughs> พูดไปด้วยนะเนี่ย เขาดูสุดท้ายอ่ะ ต้องได้ เราต้องมีลุ้น นะ เดี๋ยวไปอีก ฝีมือระดับพิการ เฮ้ย พระกาฬ
พระกาฬ
เอา ติดอีกอะ ติดแต่ไม่ถูก หรือไง
โอ้ย มันดึงซะ
ปลาพยาบาลไหม
น่าจะใช่ โอ้ย เอาซะ ถอนหญ้าถอนโคนเขาหมด
ถอนโคนออกหมด แต่ไม่ถูกนะครับ มันหลุด มันหลุด มันสงสัยปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็ก เหมือนกับหมานะครับ หมาตัวเล็ก ไม่ใช่หมาน้อยนะ <laughs> หมาตัวเล็ก เนี่ย ปลาตัวเล็ก เนี่ยครับ ถ้าอีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงมาดูนี่ โอ้ สุดยอด
กำลังเข้าเลย
นี่ ตัวนี้ดำปึ๊ด ใหญ่เบิกเอฟนะครับ นี่
เหลืออีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวรถเบนซ์นะครับ
เหลืออีกคันหนึ่ง หมดแล้วบ่
นี่แมง เขาเรียกแมงอะไรฮะ
แมงปอ
แมงปอ
ใช่ ใช่
อ๋อ แมงปอ เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ภาษาไทยเนาะ เราเป็นคนเขมร
โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว เอา จำไม่ได้บ่ว่าอยู่ตรงไหน สุดแล้วนู่นที่ อ่ะ สุดแล้วครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ